โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ เอค Acorn
แช่แช่
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok อะไรนะ NFT อ่ะ ที่ แบบเป็นเกมที่ เปิดมาก็ปัญหาแดกซะละ เปิดมาวันแรกเล่นถึงเวล 40 เซิร์ฟปิด 10 วัน เปิดวันที่ 17 ได้เล่นอีกที 27 นั่งรอกันตาแห้งนะแล้วตอนนี้ก็คือ เซิร์ฟมันเปิดวันที่ 27 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 28 เล่นมาวันหนึ่งละ ตอนนี้ก็ เบส60 จุติมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ job 57 เนาะคอนเทนต์วันนี้ก็คือ จากที่เห็นชื่อคลิปนะ ก็เกี่ยวกับกาชาไงล่ะ เห็นนี่ไหมเนี่ย โปลิ่ง coin เนี่ย200 coin เท่ากับ20 roll อะหมุนได้20ครั้งอะพอครั้งหนึ่งมันใช้10จริงๆคือโอกาส drop ของในนี้มันจะมีอันนึงอะที่เป็นของดีมากเลยก็คือหมวกโปลิ่ง ซึ่ง อยากได้เนาะ แต่200 coin เนี่ยไม่รู้จะออกไหม อาจจะออกก็ได้ อาจจะออกก็ได้ ลองดู 21 ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง 2,500 ไป โอ้ย มีตั้ง20 ครั้ง นี่นี่นี่เห็นนี่นะนี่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  นี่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  เห็นดู stat นี่ luck บวก7นี่ถ้าเอาไปอัพเกรดอีกนี่ใน SPD ด้วยนี่ โอ้ย เคยดูลุงไนท์ไหม ไม่ใช่ลุงไนท์ดิ ตักลาดใครวะ เอาตัวทีเผลอเหี้ยเอากดไม่โดน ต้องแบบ ต้องรอให้นิ้วขึ้นมาแล้วกด ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล เราต้องลองกดที่สามง่ามดูไหม เป็นทริคไง เป็นทริค สามง่าม อะไรอีฮะ อ๋อ บอสตาย <laughs> เหมือนเดิมเลยเฮีย สูตรที่เพอ ไม่ได้ว่ะ ต้อง Google สูตรเปิด กาชา ความเชื่อแปลกๆในการเปิดกาชา 1พิธีกรรมอัญเชิญ <laughs> สื่ออัญเชิญ <laughs> ก็ต้องมีสื่ออัญเชิญเหรอเนี่ยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นเพราะสถานที่ก็ได้ตรงนี้มอนมันลุมมาทำให้โชคเราไม่ดี ไปที่จัตุรัสเด้อ ขอบคุณครับ เกลือนะจ๊ะ แต่เรายังมีบางอย่างเอาไว้ย้อมใจ นี่ไงล่ะ กล่องอุปกรณ์ระดับกลาง อย่างน้อยขออาวุธ4ดาวสักชิ้นก็ได้ 4ดาว 4ดาว 4ดาว
แช่แช่
2ดาว ไม่เป็นไร เรายังเหลือ4กล่อง 4ดาว 4ดาว 4เฮ้ยตั้ง3กล่องนะ 4 3ดาว โอ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ แต่กูไม่ใช้ แต่ดีอยู่ 4ดาว 4ดาว วันนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จอะไรทุกอย่างใช่ไหม 4ดาว อ๋อ ไหนไหนขอดูนี่ก่อน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ก็ คลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันเพราะว่า ดูดีของในคลังเราแม่ง มีแค่เนี้ย เนี่ยของดาวดีมีแค่ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ ชอบกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับหายไปวันหนึ่งเพราะว่า ติดเกมนี้แหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบแหละ บาย คลิปสั้นมากเลย7นาที